แกงหน่อไม้มาเบิ่ง กินไปละครึ่งหนึ่งเพิ่นเอามาให้ช่วงบ่ายบ่ายๆเนาะ อันจริงๆมันมันมันถึงตรงประมาณนี้เดะ แต่ว่ากินไปแล้วครึ่งหนึ่งแหมอยากกินหลายพี่น้องของฝากจากโอซาก้า ขอบคุณที่พี่หน่อยที่เอามาฝากเนาะ เพิ่นบ่ได้มาเดะเพิ่นฝากมาโอ้ยคนสารถีกับพะ อั่น พาหน่อไม้มาจากโอซาก้าเนาะอันนี้เพิ่นเอามาจากเมืองไทยเด้อพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็หอบมาจากเมืองไทยย่านางอิหยังพวกเนี้ยผัก ผักผักอีตู่หรือผักอิหยังนี่ก็เอามาจากเมืองไทยเอาโลด โอ้ยพี่น้องบ่ได้กินแกงหน่อไม้มาจักปีแล้ว หลายปีมากๆเลยแล้วก็ของฝีมือพี่หน่อยนี่เลยบ่ได้กินมาเป็นสิบปีแล้ว บ่คิดว่าสิได้กินอีกตั้งแต่สมัย สมัย ฮานาจังบ่ทันได้เกิดอะเออ หิมามากิน มันแซ่บแซ่บเดะแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้นี่ก็ต้องเป็นคนอีสานเป็นคนแกงเดะพี่น้อง ต้อง คันเป็นคนภาคอื่นแกงมันก็สิเป็นรสชาติของภาคอื่นของภาคอื่นแต่ถ้าเป็นคนอีสานแกงก็สิเป็นรสชาติของคนอีสาน อืม หน่อไม้อ่อนอ่อน อุ้ยแซ่บหลายพี่น้อง เป็นคนที่มักกินแกงหน่อไม้มากๆเลย ยกซดยกซด โอ้ยพี่น้องมันหอมหอมผักอิหยังก็บ่รู้ล่ะ หอมผักอีตู่หอม คือจั่ง ยอดบักอือหรืออิหยังก็บ่รู้แหละแต่มันหอมกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบ เรากินมาตั้งแต่แต่เป็นเด็กน้อยน่ะแหม อืม แซ่บหน่อไม้อ่อนอ่อน อืม บ่ได้กินฝีมือพี่หน่อยมาเป็นสิบปีแล้วอะ บ่คิดว่าสิได้กินอีก อันนี้รสชาติของคน ถ้าอาหารอีสานนี่ต้องเป็นคนอีสานเฮ็ดเด้อพี่น้อง คนภาคอื่นเฮ็ดก็บ่คือคนอีสานเฮ็ด มันบ่คือกันแหมมันสิมีความต่างกันเดะ ถ้าอาหารไทยก็ต้องให้คนไทยเฮ็ดน่ะ อาหารไทยภาคกลางจั่งซี้แหม แต่ว่า เราเป็นคนอีสานเนาะ เราก็มีความรู้สึกว่า อาหารอีสานก็ต้องเป็นคนอีสานเฮ็ดเดะ มันจั่งสิได้รสชาติ คนอีสานเกิดอยู่ในอีสาน เติบโตในอีสานน่ะ โอ๊ย แซ่บหลายพี่น้อง กินแล้วมีแรงท้องยาวงิว กินแล้วมีแรงแหม เลาเฮ็ดรสบ่จัดจ้าน บ่เค็มนำเดะ กินง่ายง่าย แซ่บ โอ๊ย แซ่บหลายพี่น้อง อืม จักแม่น ต้องเอามา ต้องเอามาถ่ายคลิป มา มาไลฟ์สดไว้เป็นที่ระลึก อืม มันสิเบิดแหม กินก็สิเบิดอีหลีเนี่ย โอ้ แซ่บ รสชาติละมุนมาก <laughs> เทิงยดโจะ เทิงยกซด เป็นคนมักกินแกงหน่อไม้มากมักเดะ แล้วก็ใส่ผักหลายหลาย ใส่ มีหยังผักอิหยังก็เอามาใส่จั่งซี้แหม แกงหน่อไม้หน่อเดียวเท่านั้นล่ะ แล้วก็ใส่ผักใส่หยังไปได้บักหลายจั่งซี้แหม แล้วก็กินแหม โอ้ย แซ่บ นัว หอม โหน่ง <laughs> จักนาทีแล้วเนี่ย ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า มากินซะก่อน จริงๆอยากกินตั้งแต่ตอนเพิ่นเอามาให้ตอนตอนบ่ายพู้นล่ะ งานยุ่งหลายบ่มีเวลากิน แต่ แต่ก็แวะมากิน แวะมากินจนครึ่งหนึ่ง จริงๆอยากสินั่งกินดีดีจั่งซี้แหม โอ้ แซ่บ แซ่บแหล้วพี่น้องหน่อไม้อ่อนอ่อนแหม มันหากินยากแท้เดะ หน่อไม้จั่งซี้ เลาเอามาจากเมืองไทยแหม สมัยแต่กี้เพิ่นมาอยู่โทกะเนะเนาะ อยากกินแกงหน่อไม้ก็สั่งให้เพิ่นแกงให้ เลาแกงแซ่บแซ่บจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ไปเอา อืม ให้เพิ่นแกงให้ ให้หม้อใหญ่ใหญ่จั่งซี้แหม แซ่บแซ่บพี่น้อง จักแม่นแซ่บหลาย บัดนี้เลาก็บ่อยู่โทกะเนะแล้ว เลาไปพู้นทางโอซากาพู้น ก็เลยบ่ได้กินเลย เอากินคำใหญ่ใหญ่ แซ่บ อืม แซ่บหลาย นั่งกินเอาคักๆนี่ รางวัลของความพยายาม สารถีก็ขนมาจากโอซากาวันนี้พี่น้องขับรถแปดชั่วโมง โอ้ยแซ่บ กินแล้ว มีแห้งท้องยาวเหี่ยวกินแล้วมีแห้งไหม กินเนี่ยอิ่มได้เป็นปีพุ่นเด้เนี่ยมื้อเจ้าคิดเบิ่ง <laughs> อิ่มได้เป็นปี หน่อไม้อ่อนอ่อน หน่อไม้บ่แข็งแหม แซ่บโอ้ยแซ่บบ่มีบ่อนคือ มันสิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยเพิ่นฝากมาเนาะ เพิ่นตื่นมาเฮ็ดแต่เช้าๆพู้นเด้ตื่นมาเฮ็ด แล้วก็ฝากมาสารถีก็ขับรถมาจากโอซากามา ชิบะมาโทกันนี่แปดชั่วโมงพู้นเด้ เนาะเพิ่นก็คือสิทะนุถนอมรักษามาอย่างดีเนาะ โอ้ยก็ขอให้ได้ ได้บุญหลายๆเด้อ เฮ็ดแนวแนวแซ่บๆให้ได้กิน เมืองไทยก็บ่ได้กลับแหมจักปีแล้วเนี่ย ห้าปีแล้วมั้ง ก็บ่ได้กินเลย เพราะว่ามันหาบ่อนกินยาก สิเบิดแล้วเด้พี่น้อง สิเบิดแล้วเด้ ยกซดก่อนเด้อ โอ้แซ่บ กินกินแกงหน่อไม้แกงหม้อถ้วย ถ้วยนี่นะอิ่มไปเป็นปีพุ่นเด้พี่น้องอิ่มไปเป็นปีเลยบ่ได้กินอีกเด้ ごちそうさま โอ้ยแซ่บหลายนัวหลาย แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้ยขอให้ได้บุญหลายๆเด้อผู้เฮ็ดให้มากินก็ได้ อันนั้นก็หอบหิ้วมาจากเมืองไทยพุ่นเด้อพี่น้องเจ้าคิดว่ามันเดินทางมาไกลบ่ หน่อไม้หน่อไม้เนี่ย เดินทางมาจากเมืองไทยพุ่นเด้ ไปโอซากาแล้วจั่งมามามาโทชิบะโทกะเนะ อืม แซ่บ โอ้ย แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วยังว่าพี่น้อง แซ่บหลาย ขอขอบบุญขอบคุณเด้อที่เฮ็ดให้กิน กินข้าวก่อน อืม นี่ล่ะข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงก็บ่รู้อยู่นำกัน สิหกโมงแล้ว ก็สิข้าวแลงตั่ว งานก็เคลียร์เบิดแล้วไปรษณีย์ก็เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็พอดีพอดีเลย พอดีพอดี ตอนนี้ก็สิตอนก็สิพับกล่องอีกเพราะวันเสาร์อาทิตย์สิได้ใช้หลายซั้นเดะกล่องนั่นเนาะแล้วพี่น้องโอ๊ยอยู่ดีมีแรงก็ได้กินของแซ่บก็มีแรงเฮ็ดงานซั้นล่ะก็ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่พี่น้อยเพิ่นเฮ็ดมาฝากเนาะพี่น้องซั้นก็บ่ได้กินเดะอาหารแซ่บๆจั่งซี้มันหากินยากอยู่ญี่ปุ่นนั่นน่ะ อั่นซุมพี่น้องอยู่เมืองไทยก็โอ๊ยถือว่าอืมโชคดีเนาะอยากกินหยังก็ได้กินทางนี้บ่ได้กินเดะอืมอ่าบัดทีนี้ก็สิลาพี่น้องไปแล้วเด้มากินอ่างซื่อนี่ล่ะว่าของมันหายาก นี่ล่ะมีเงินมีเงินก็ซื้อบ่ได้เด้เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจั่งซี้มิตรภาพดีๆที่เพิ่นส่งมาให้เนาะขอบบุญขอบคุณเนาะวันนี้ก็สิลาพี่น้องไปแล้วเด้อความสุขง่ายคือการได้กินของแซ่บของของที่อยากกินนี่แกงหน่อไม้นี่มันหรูสุดแล้วเดะอยู่ในญี่ปุ่น <laughs> อยู่หรูสุดสำหรับแม่แล้วเดะนี่อืมพอกินน้ำก่อนโอ้อยู่ดีมีแรงอยู่แดงมีฮีกินสตรอเบอรี่จักหน่อยแล้วก็สิไป ลูกบ่งามดอก อั่นเจ้าของเป็นคนปลูกนี่บ่ได้กินลูกแซ่บดอก เอ๊ยบ่ได้กินลูกงามดอกได้กินลูกแซ่บอยู่ <laughs> ล้นจ้ะได้กินบ่ได้กินลูกงามดอกลูกมันช้ำลูกมันหยังจั่งซี้มันขายบ่ได้ก็เจ้าของก็เป็นคนกิน อืมแซ่บพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย